ทำไมเกษตรกรสวิสมีรายได้ขั้นต่ำหลักแสนทั้งที่ผักนมผลไม้ราคาแค่หลักสิบ รู้หรือไม่นมผลไม้ผักที่สวิสราคาถูกมากเมื่อเทียบกับรายได้ อย่างนมจืด หนึ่ง ลิตรก็แค่กล่องละ ห้าสิบ บาท แอปเปิลลูกละ ยี่สิบ บาท ช่วงหน้าองุ่นนะเขาก็ขายกันโลละ เก้าสิบห้า บาทเอง มันสำปะหลังโลละ ห้าสิบ กะหล่ำปีโลละ หกสิบห้า หัวหอมก็ขายโลละ เจ็ดสิบ บาทเอง แต่ทำไมเกษตรกรที่นี่กลับมีรายได้หลักแสนทั้งที่สินค้าเกษตรบางอย่างราคาไม่แพงเลย ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะรัฐบาลสวิสช่วยสนับสนุนสินค้าเกษตรกรค่ะ แถมเก็บอัตราภาษีที่ต่ำ เพราะถ้าสินค้าแพงเกินไปก็จะทำให้สู้กับคู่แข่งจากต่างชาติไม่ได้ และรัฐนะยังมีเงินคืนให้กับเกษตรกรเพื่อตอบแทนที่เขายังทำอาชีพนี้อยู่ ไม่เปลี่ยนไปทำอาชีพที่สบายและรายได้ดีกว่านี้ทำให้คนสวิสนะมีผักมีผลไม้มีนมดีๆกิน และสินค้าเกษตรก็แทบจะไม่ผ่านคนกลาง ส่งตรงไปยังผู้บริโภคทำให้เกษตรกรได้เงินเต็มๆ และที่สำคัญที่สุดนะ คนสวิสเนี่ยก็จะช่วยอุดหนุนสินค้าในประเทศตัวเองเป็นหลัก ร้านอาหารไหนนะที่ใช้สินค้าของสวิสเป็นวัตถุดิบก็จะยิ่งขายดี นี่แหละสิ่งที่ทำให้สวิตเซอร์แลนด์ประสบความสำเร็จ ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไร รัฐก็จะทำให้อาชีพนั้นอยู่ได้ และเหลื่อมล้ำกันน้อยที่สุด